hai bưng bưng cái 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 bong, thứ sáu hai buổi hai filter filter ấy ô. Xin chào mọi chào โคสตูดิโอทุกคนเมื่อ <t us> นี้เป็นคลิปที่ฮาซิพาทุกคนแล้วมาเล่นอยู่น้องปลาเมพูลีน,นั่นเองทุกคนเนาะเป็นคลิปเออเป็นคลิปที่แบบว่าโอ้แม่นเป็นฮาซิพาทุกคนเนบะิ้งวอนถ่ายหูบทุกคนเออเบิ้งแต่พุซางก็มาถ่ายหูบเนาะห่างกับจ้ากันกับข่าวทุกคนห่าก็มาเบิ้งเคยสื่อ <t us> <t us> นี่ทุกคนฮาซิพา <t us> ทุกคนมาทัวร์เบิ้งเนาะสำหรับคนที่เขามักมาถ่ายหูบทุกคนสมัครมาไหนเนาะเออเบิ้งมันเป็นแบบโคได้นะทุกคนฟิวโคได้เายมันเป็นแบบเออใส่มื่อ นนี่กาดาวเนาะขั้นเป็นแบบมุมสูงโคตรงามนะทุกคนเนาะเป็นมุมสูงโคตรงามหรือว่าเออโคตรงามนี่นะบางทีมันก็เป็นแบบพวกไม้หรือว่าเป็นกาดาวนี่เป็นมุมสูงนี่โคตรแจ๋วหรือว่าโคตรแจ่มคอยกับข้างแรกเนาะทุกคนที่ได้มาเอาพ่ออลไรบอสจะพ่ออลไรง่ามเลยเนาะครับที่สำหรับคนที่เข้ามามาถ่ายหูทุกคนเนาะมาได้เนาะ อยู่ท่าไงมายู่บ้านยังเออรักเนี่ยโม่เขาแบบรักเนี่ยโม่แนี่นะท่าไงนี่นะมาเล่นนยินรักเนี่ยรักสิบทุกคนเนาะท่าท่าท่าปากสองเาะท่าคือปากสองเนาะทุกคนรักสิบก็ไม่มียังไงทุกคนเนาะสำหรับคีมเนาะเออมันย่างย่างแบบพี่บ้าพี่โบเป็นเป็นการวใจมาเบิ้งกันแล้วใจทุกคนเอามาเบิ้งซ้างมาเบิ้งซ้างว่าทุกคนมาเบิ้งซากนี่ เออไปสร้างลูกใหม่แล้วกันเนาะนะอันนี้คือสร้างนะพ่อสร้างเปลือกอันนี้ก็เป็นแบบเป็นนกนกเลยเนาะเห็นว่าจะมานกเป็นนกเป็นนกเลยนี่เออตายแล้วนะเฮะมาบนเกามาบนอุษาใส่บุพี่ตายใส่ไม้เปลือกน,นี่ทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นกาดาวกาดาว พอดิเออเป็นเราบึงน้องป่าไปบอเจตมาบึงเขาทายหูทุกคนเอามือมันคือบางมือโอ้โหนเป็นบุษสาวนะมาทายหูสิประมาณโอ้ได้เส้นเออบีขวดงามเนาะ วิวเบื้องนี้โคตรงามเลยท้ายติผู้เนี่ยบ่โอ้ทงางเนมันก็เป็นแบรรยากาศแบบทงไฮทุนะ่งนาแล้เนาะแสงกรอบแสงเขียวมันท่ากบ่มีอย่างไรงดีเฮ้ทุกคนเป็นแบบบรรยากาศแบบท,งทง่งไฮทุ่งนานะี่เฮ็ดเนาะท้ายทาย,ทาย ทยเบิ่งเบิ่งไอตัภาษาไทยหูให่ฟิวเตอร์ฟิวเตอร์ไอเนาะโอ้สมเพื่อนเองทุน้งถายไหมเพื่อนถ่ายเลยถ่ายเลยเพื่อนภาษาไทยหูใหม่ทุกคนถ่ายมึงเอาเดียวมึงไปดูดี Ô nhiên có Cai hô của nó thôi nó. Bằng thạo đất bằng kìa tìm bốc phục rồi. Dái bó. cát cướp, gần như nó. ơ. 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 พอแล้อขอบใจขอบใจเด้อที่จะขอบใจเตตอนนอไปนีสีเออขอบใจคนคขี้เหนียวนี่นะผู้ชายยมาขอชายหูหน้ากับเวเาอบราขอบใจพ่อเลตี้ไทยเยพ่ออะไรบอกโอ้โหยาหน้คอยเนาะเบิรไอปอเบิรอกอะไรม หืมพี่ตึสะได้เนาะตายขอเบิ่งฮู้นําผู้ซาทุกคนเนาะลืาเฮ็ดไว้บู่กา่าทายให้อ่ะบ่ขอบใจเด้อาทุกคนมันก็บ่มีหยังหลายทุกคนเนาะเฮาก็สิพาอโทรศัพท์ไปาลยไปน้องปาลไปใส่เบ็ดบ่ใส่เบ็ด ก็มีอย่างไรป, <ะ S 1> ป๋อ,ปอมันก็เป็นแบบน้องป่าไอ้สิทุกคนนะมันก็มีอย่างไรแ <c oughs> ตากล้องก็ได้เร็วไปน้องป่าก็ต้องเห็นต้องมีเออต้องให้ถ่าย,ยน้องป่าไปทุกคนให้พาทุกคนไปเบิ่งน้องป่าเนาะเป็นป่าอยังวะป่านิ่งหมเป็นป่านิน่งทุกคนเนาะจะพาทุกคนมาเบิ่งก่อนมันก็ิ่มีอย่างไรนะออคนเห็นโอ้ส่วนนี้เนาะพาอัดป่าเขาบริสไทเขาเป็นยังง มันก็เป็นแบบหน้ามือสือนะไซป่าว่าไปนิด,ดเป็นนา,างหานตนะกนเนาะมันก็เป็นแบบน้องป่าป่าอย่างขลี่ยปลานินป่านินปลานิน,น อโอเคทุกคนกรบือมีอย่างไรนะทุกคนเป็นแบบน้องปลาหรือว่าเป็นแบบตูบเนาะตูบที่เข้ามาเล่นเค็มเออเค็มซาร,ส,ดดาารนะาสิดีวย,ยไปอยู่จุดเกา่ากรบือมีอย่างไรนะเป็นแบบน้องปลาไสื่อมือนี้มือนี้คนโบราณปะไรเนาะใช่ไปอยู่จุดเก่า จ,จุดเด่นที่สุดอย่างไปมันเป็นจุดนี่ทุกคนจุดแบบมุมทายหูปเนาะมันได้มุมทายหูโคตรง่ามอ่ะนะจุดนี้เนาะเป็นะปจุดทีทายหูปหรือว่าเออมาทายหูมาเล่นยะูเทวนี้พ่อเลไบอเออมาไหวเนี่ยมันไม่มียังดีอยู่หน่อดีมันไม่มีอย่างนั้นมีแบบน้องป่าสือ่อจุดทีสำคัญที่สุดกับจุดตัวนี้เนาะทุกคนเ,น,นะเออนเป็นมุมเว่าทายหูปเนาะเออคัดเป็นมะุมสูงนาะโคตรง่ามทุกคนไปครับ มันเป็นแบบเพิ้นมือนะเป็นกาดาวกาดาวขับบินโดนเนาะบินโดนขึ้นนะไรเห้งแจีมป้าเนาะถ่ายฮุบเลยโอเคนะทุกคนนะสำนะหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรทุกคนห้องกับจิคอโจเฟนแต่เนาะขันมากคลิปนี้จบเลยวะจะได้ที่เลยวะฮเจ็ดเลยโอ้าหน้าที่จบเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรนะคลิม ใาย,ย,นะออยทายแต่บุษาต้กากทนเนาะมาเบิ้งเบิ้งคาทายขูเนาเมาเป็จักสี่บอกไงน,นะเออกระบี่บนเปิดเสียงถึงกับทายแคบเพียคนง,งามมาทุกคนเนาะกระบ,บู้มียังไรทุกคนเนาะเป็นลิบทีเออพาทุกคนมาเบิ้งบอทายขู่อิสอทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรทุกคนท่องกันสี่ขอจบเพียงเท่านี้เนาะขันมากลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับใช้กดแชร์กดลิงก์กดต,กติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปเนาะสหรละขี่หนิกวิญ่าณไลทุกคนเนาะสี่ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะบ๊ายบายทุกคนเจอกันอีพีหน้าเนาะ๊ายบายกันทั้งฝ่าก